สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูน Channel นะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่กับลูกสาว อยู่กับน้องน้ำตาล หวานน้อยนะจ๊ะ
ตัวได้ครับเด้อ
อ่ะ ให้แกะเองไม่มี
อย่าเฝ้าไอ้เขาจะสินอน
เอาครับ
เอาอย่าง
เอาเห็นกว่าเราวะครับ
อ๋อ คนละออนใด
กดเราอย่างบ่พอยังไม่เอาใส่มาเอา
อันนี้จะได้ไปถามเนี่ย
ว่าผมนี่
ดีดผมแบบสวยๆนะคะ บุญไหว้เนี่ยนะคะ อ่ามีของมาเซอร์ไพรส์น้ำตาลก่อนขึ้นเวที เพื่อนอาจจะหูแล้วล่ะค่ะพี่น้องว่า เอฟ ซี เพื่อนอ่าส่งให้นะคะ ชุดก่อน เข้าแล้ว แม่ออกให้แล้วนะคะบอยเบิ้งชุด <laughs> อ่ะตอนนี้แกะเองให้หนูแกะเองเดี๋ยว
แกงใด
เดี๋ยวไม่ให้เอานี้นะขอบคุณพี่ให้หนูขอบคุณเอ่อพี่แหม่มกับแม่โรสด้วย
แม่แมม
อืมแม่แหม่มกับพี่โรสด้วยที่นะทุกๆรอบนะนะคะทุกๆรอบที่เพิ่นทุกๆคนนั่นแหละค่ะที่เป็น เอฟ ซี ของเพิ่นนะคะแล้วเพิ่นสิชอบบอนะคะ
เนี่ย
ล่าสุดให้แม่แกะให้แล้ว
นี่เป็นแปลกๆเป็น
เป็นแบบไหนนะใด
ไข่ไข่
น้ำตาลเหรอ
มันเป็นแบบบัดบัด
เดี๋ยวแกะให้นางนะคะ มีอะไรมาให้ด้วยนะคะ ข้างใน อ่า มาแล้วจ้ะ อุ้ยมีถุงด้วยนะคะ อืมถุงใส่นะ
ซูเดนเซอร์เพื่อจะซูเดนเซอร์มา
อ๋อ
แกะเองห่อแบบดีนะคะพี่น้อง แบบดีเลย ให้แกะเองนะคะ
นี่เหรอ
ได้ได้ทั้งสูตรนะคะ สูตรอาจจะบอยโซ่ให้พี่
แม่เอากรรไกรมาให้
ให้พี่น้องนะให้พี่น้องเบิ่งทั้งเวทีนะคะชุดนะคะ <laughs> เอาคือสิเฮ็ดหนังสั่นนะคะ
ยายแนนเอาเสร็จละ
มีขอผ้าไปตากอันนี้ก็ได้ปะ
สิไปเอาถ้วยเขาไปเอาถ้วยเขาซะก่อน
ตาก
อ๋อ
อืม
อ๋ออุ๊ย
ไป
เอามาอยู่ กี่ลูกสาว
เอามาอยู่บ่
เอามาเดี๋ยวคนจะไปเอาคนอยู่ในหลัง สวยก่อน
เฮ้เกือบจะไม่เพียงจูน
นะคะ
อุ๊ยขึ้นหน่อยแท้ใส่ได้
จะเอาลงรถอยู่บอก
ได้ได้อยู่ทั้งรถ
ขอลองหน่อยเด้อ
เห็นอยู่ทั้งรถนี่แหละของ
เป็นเนาะ
อันนี้นะคะรองเท้าบูทนะคะ
เยี่ยนบ่ได้บ่บ่ได้ใส่
ขัดขาใดนะคะ อาจจะใส่ได้อยู่นะคะ
แต่บูเนี่ยใส่ได้
อืมอุ้ยตัวนี้สวยน้ำตาล
เอาไปใส่
อันพี่แหม่มเป็นคนเลือกเองกับแม่โรสนะคะ
ใส่ดีนะ
ขอโทษนะคะพี่น้องให้น้องให้นางใส่เบิง
หน้าคือใส่ไม่แย่นี่
ไม่เอากรรไกรเอาดู
เยี่ยมไปผลช่วยๆกันเนี่ย
ไปคอนสูตรป้า
เรื่องรถไอ้บอย
โอ้ย
เดี๋ยวก็ได้
แม่ดึงแม่
อ่ามีเบอร์ค่ะแล้วก็
<laughs>
ปื๊ดขาสิหัก
คือเหม็นนะ
รองเท้าใหม่กับเป็นสัก
มันต้องยืนใส่ ถึงจะได้ เพราะว่ามันเปิดมองนี้
แม่
หลมบ่เนาะ
หลมบ่เนาะลูกข่อย
ขันศูนย์มันลงในนี่ก็ใส่ได้นั่นดิได้ละ ก็จะได้ละ
มันมีสิบบ่
บ่
มันเป็นแบบของพี่เห็นบ่น้ำตาล
ใส่พอดีเลย
เจ็บบ่
เป็นแบบของเอ๋ยบ่
บอจ้ะมันมันเป็นส่วนแบบว่าส่วนรองเท้าบูทนั่นเห็นบ่แม่นส่วนจริงกัน
สนตึกทนตัด
มันตึกบ่
อุ้ยใส่โคตรสบายเลย
อืมแม่มันจะเออ
สวยนะคะนางใส่แล้วนะคะคู่นี้พอดีเลยนะคะขอบคุณพี่แหม่มนะคะขอบคุณพี่ ขอบคุณแม่แหม่มแล้วก็แม่โรสนะคะที่ไปเลือกให้สงสัยมันไปเลือกอยู่แพทินัมเลยเนี่ย แล้วก็ส่งมาให้นาง นะคะสวย
เอาออกเลย
โอเคถอดออกเลย ขานั่งบนใหญ่นะคะพี่น้องกำลังหน่อย
ใหญ่อยู่เด้อ
<laughs>
โอ้ย
ถ่ายให้ดูแล้วนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็คู่นี้อาจจะไม่เล็กหรอก อุ้ยข้างในเป็นนี้ด้วย
นี่อันนี้ก็เป็นคือกัน
บอก นะคะสวยมากนะคะ
มันคือถอดยากแท้
ที่ให้ เป็นกำลังใจน้องก่อนขึ้นเวทีนะคะ
อุ้ยมันถอด
อย่าด่ามาเด้อพี่น้องนั่งถอดบ่ได้อ่ะ
ยานามา
อืมอย่ามามาไหม อุ้ยตัวนี้น้ำตาลจะใส่ใส่สบายอีก
เอามันคือเตี้ยแท้แม่
นะ
มันใส่แล้วมันคือเตี้ยคักแท้มันคือเตี้ยแท้
เตี้ยดอก
อุ้ยใส่บ่ได้ แป๊บนึง แม่ใส่บ่ได้มันน้อย ใส่บ่ได้อีหลี
ลองใส่เบิ้งให้พี่น้องเบิ้ง
มันน้อย
ปิดประตูนะ
แม่มันใส่บ่ได้
คู่นี้ใส่ไม่ได้นะคะ
อุ้ยมันน้อยมันเข้า
ล่าสุดคู่นี้ใส่ไม่ได้นะคะแต่เป็นหนังใส่ได้วินเนอร์มานี่
แม่ออกเลย อุ้ยเสียดายอ่ะ
อ่านั่งลงเดี๋ยวแม่ถอดให้
เอาอะไรมั่งครับพี่
ตัวนี้ใส่ไม่ได้นะคะแต่อีกคู่หนึ่งใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้น้องนะคะวันนี้จะ
โอ้ยเหม็นรองเท้า
ขึ้นเวทีนะคะพี่น้องขอบคุณพี่น้องคนเด้อ ปกติว่าสิไปถ่ายกับยายนวลมื้อนี้เดี๋ยวลงมาข้างล่างแล้วก็คือว่า
แม่ใส่ผิดอัน
ไหน
กอันนี้มันมาพูดกันไง
เอา อ่าเตือนแล้วเตือนแล้วหนึ่ง นะคะ
บอ
ขอบคุณทุกกำลังใจ นี่แหละครับพี่น้องความสุขเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาลัยทุกอ่าแล้วก็มาลัยทุกบาททุกสตางค์นะคะพี่น้องที่มอบให้น้องนะคะขอบคุณจริงๆและก็ อ่าอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่พี่น้องพี่แม่ก็คือว่า จูนจะค่อยบอก แม่ถามหนูตลอดบอกหนูตลอดว่า ถ้าน้องพี่น้องเนาะสิ่งใดที่น้องเฮ็ดได้น้องก็สิเฮ็ดนะคะ พี่น้องสิ่งใดที่น้องที่บอกมันบอกว่าเป็นความสามารถของน้อง แต่ก็สิพยายามมันว่าสิบ่เฮ็ดนะคะพี่น้องก็คือว่า เออ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการกำหนดเวลาของน้องสิเนาะการกำหนดเวลาของน้องก็คือแบบว่าน้องนอนดึกน้องเลี้ยงน้องด้วยนะคะ พี่น้องก็คืออยากให้พี่น้องเข้าใจนางนำคือกันนะคะ เพราะว่าหนูก็สงสงสารนางคือกันเพราะว่า ซ้อมแล้วแล้วแม่นางก็ต้องไปตอบเป็นแอดมินทำงานช่วยพี่ชายเขาด้วยนะคะพี่น้อง อืม นั่นแหละค่ะขอบคุณขอบคุณมากจริง ๆ นะคะอืมขอบคุณแทนลูกสาวนะคะ ขอบคุณแทนลูกสาวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว กลับมาจากเมืองนอกค่ะสิซื้อครูอีกแบบหนึ่งมา
เพื่อนแผ่วมานี่
อืม
น้ำแร่ไหล
ขอบคุณ ขอบคุณพี่แหม่มนะกับแม่โรสนะจ๊ะนะคะ พี่น้อง คลิปนี้
คอนแทคเลนส์หนูใส่บ่ได้
คอนแทค ใส่บ่เป็นพอดีใส่คอนแทคเลนส์มันใส่บ่ได้
บ่ต้องใส่ก็ได้มันมันใส่ยากยาก
อ่ะให้ดูคร่าวๆก่อน
น้ำแร่หัวไหล
อันนี้ให้ดูคร่าวๆเป็นชุดสีนี้นะคะ แต่ไม่เปิดดูไม่เปิดโชว์นะคะ พี่น้องจะเข็นนะคะ ให้ดูคร่าวๆนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องกสิได้ไปแต่งโตวขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เราเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจอืม
ขอบคุณค่ะนั่นล่ะ
อืม นั่นก็เป็นเมื่อยๆเป็นเริ่มเป็นหวัด เริ่ม
เป็นอิหยังก็บ่รู้
เป็นเมื่อยๆ นะคะมันก็กลับไปกันทักหากันอยู่ โอเค คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะคะอืม
ยังบ่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าใส่เสื้อสุบ่ได้หิวข้าวอยู่เดะ
อืมกินตำมาม่าพี่น้องมันกินตำมาม่า
แต่มื้อนี้บ่ยังบ่ได้กินหยังเลย
อืม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะคะ รักพวกเราน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เดี๋ยวกะน้องกสิพัฒนาแบบสีต่อไป อ่ะ รอดูบนเวทีนะคะ โอเคไปแล้วนะคะ พี่น้องสวัสดีค่ะ